สวัสดีค่ะ วันนี้พี่รุ่งมีเรื่องมาเล่าสู่กันฟัง เป็น ไม่ได้เป็นสาระอะไรมากมายนะคะ พอดีว่า เมื่อวันซืนนะคะ มีน้องท่านหนึ่งก็แชทมาคุยกับพี่รุ่ง ถามพี่รุ่งว่าพี่รุ่งเข้าเฝ้าหลวงพ่อบ่อยไหม น้องมาถามเรื่องพระหางหมากพระคำข้าวประมาณนี้นะคะ เท่าที่พี่รุ่งจำได้ ก็ สรุปแล้วน้องบอกว่า เรทราคาที่พี่รุ่งตั้ง จริงๆพี่รุ่งไม่ได้ตั้งนะคะ แม่ๆเป็นคนตั้งเพื่อที่จะเอาปัจจัยมาร่วมทำบุญในกิจต่างๆที่แม่ๆเขา มอบหมายพระให้พี่รุ่งมาแล้วเป็นสื่อกลางให้กับหลายๆท่านนะคะ น้องบอกว่ากำลังไม่ถึง แล้วถ้าน้อง ได้พระปลอมมา แล้วน้องขอบารมีหลวงพ่อให้เสกให้เนี่ย จะได้หรือเปล่า พี่รุ่งก็เลยตอบน้องไปนะคะ มันจะเป็นการหมิ่นหรือเปล่าคะ เพราะว่า พี่รุ่งเองหรือ คณะพระภิกษุสงฆ์ที่ท่าน ปฏิบัติตามแนวของหลวงพ่อก็คือไม่เหยียบทับรอยครูบาอาจารย์ อันนี้คือ สิ่งที่พวกเราลูกศิษย์หลวงพ่อแล้วก็รุ่นหลวงพ่อจะเข้าใจแล้วก็ทราบกันดีว่าการเหยียบทับรอยครูบาอาจารย์มันเป็นการหมิ่น อย่างสูงสุดเลยนะคะ เราจะไม่ทำ แต่ถามว่า <laughs> น้องไปบูชาของปลอม พี่รุ่งก็บอกว่า อยากได้ก็คือพระรุ่นใหม่ๆของหลวงพ่อมีมากมายนะคะ ต่อนะคะ เมื่อสักครู่นี้มีสายโทรเข้ามาค่ะ แล้วพี่รุ่งก็คุยกับน้องไปว่าพระรุ่นใหม่ๆที่ไม่ใช่พระหางหมากหรือพระคำข้าวของพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่พุทธาภิเษกที่วัดท่าซุงมีความศักดิ์สิทธิ์มากมายทุกรุ่นนะคะ รุ่นใหม่ก็ไม่ใช่ไม่ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ แต่ที่ทุกคนอยากได้พระที่รับจากมือพระเดชพระคุณหลวงพ่ออันนี้พี่รุ่งทราบ ตัวพี่รุ่งเองพี่รุ่งก็อยากได้เช่นเดียวกัน พี่รุ่งเองพี่รุ่งก็ได้ด้วยหลวงพ่อเมตตา ให้คนรุ่นเก่าๆได้มอบหมายให้พี่รุ่ง คือบางท่านก็ฝากคือยกให้เลยหลายๆท่านที่พี่รุ่งอธิษฐานจิตสิ่งใดที่พี่รุ่งขาดที่พี่รุ่งไม่มีที่พี่รุ่งขอพรจากหลวงพ่อ พี่รุ่งได้ ซึ่งพี่รุ่งจะย้อนกลับมาที่คำถามที่น้องถามพี่รุ่งนะคะ ว่าเข้าเฝ้าหลวงพ่อบ่อยไหม <laughs> ซึ่งพี่รุ่งเอ็นดูน้องมากเลย น้องใช้คำถามแบบนี้นะคะ ไม่ได้ใช้คำว่าเข้าเฝ้าค่ะ คือเวลาฝึกกรรมฐานของพี่รุ่งทุกคืน ทุกคืนพี่รุ่งจะนั่งกรรมฐานไม่ว่าจะเหนื่อยงานแค่ไหนวันหนึ่ง คิวรับแขกคิวเยอะแค่ไหน รุ่งก็ต้องมีเวลาสักครู่หนึ่งเพื่อที่จะนั่งกรรมฐาน เพราะหลวงพ่อได้สั่งกำชับพี่รุ่งเสมอว่า อย่าขาด อย่าละจากการปฏิบัติ ต้องให้ทำสม่ำเสมอ แล้วทิพยจักขุญาณเราจะได้ไม่เสื่อม หรือฌานสมาบัติเราจะได้ไม่เสื่อม และหลวงพ่อก็เต็มใจสงเคราะห์เราตลอดเวลานะคะ พี่รุ่งขอ ตอนหลังอ่ะพี่รุ่งอธิษฐานขอมีดหมอของหลวงพ่อพี่รุ่งก็ได้มานะคะ ขอพระหางหมากได้มา ขอพระคำข้าวได้มา ขอสมเด็จองค์ปฐมก็ได้มา จริงๆสมเด็จองค์ปฐมรุ่น3พี่รุ่งได้เมื่อปี45เป็นครั้งแรก มี หลวงพี่ธีระที่ท่านอยู่ช่วยงานที่ตึกรับแขก ท่านเห็นหน้าพี่ตู่พี่รุ่งครั้งแรกเลย ท่านให้ ท่านบอกว่าอย่าไปไหนนะ ให้นั่งรอตรงนี้ ก็นั่งรอท่านอยู่ตรงพื้นตรงกราบรูปหลวงพ่อตรงตึกรับแขก เสร็จแล้วท่านเมตตา ท่านเดินเข้าห้องไป เสร็จแล้วท่านก็หยิบมาให้คนละองค์กับพี่ตู่ นั่นคือครั้งแรกที่ได้สมเด็จองค์ปฐมนะคะ ก็เป็นไม่ใช่ความบังเอิญ พี่รุ่งคิดว่าหลวงพ่อเจตนาและก็ตั้งใจจะมอบหมายสิ่งดีๆให้กับเราอยู่แล้ว และใครที่ศรัทธาหลวงพ่ออย่างจริงจัง พี่รุ่งคิดว่าคุณได้รับเหมือนพี่รุ่ง ได้แน่นอน ให้อธิษฐานจิตนะคะ อย่าอยากได้จนเกินไป หรือถ้าอยากได้ที่รับจากมือหลวงพ่อ หรือความเป็นสิริมงคลที่บางคนบอกว่ารับต่อจากมือพี่รุ่งน่าจะเป็นสิริมงคล อันนี้พี่รุ่งยืนยันเลย เพราะว่าสิ่งที่ได้มาคือเหมือนหลวงพ่อท่านจัดสรรมาให้ เพื่อส่งต่อให้กับรุ่นต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งราคาตอนนี้คุณอาจจะคิดว่าสูง แต่ถ้าเปรียบเทียบระหว่างของแท้กับ สิ่งที่มีอยู่ มีคุณค่ามากค่ะ มีคุณค่ามากกว่านั้นกว่าที่เราคิดนะคะ ก็เลยมาเล่าเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆ เป็นเกร็ดให้ฟังว่าเหตุที่ได้มาสิ่งต่างๆของพี่รุ่งได้จากการอธิษฐานจิต อธิษฐานบารมี ก็เป็นหนึ่งในบารมี10ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อให้เราปฏิบัติ ให้เขียนไว้ หลวงพ่อเคยบอกพี่รุ่งว่าเขียนไว้หัวที่นอนลูกบารมี10บอกนานแล้วตั้งแต่พี่รุ่งเริ่มปฏิบัตินะคะ พี่รุ่งก็จะจดจำแล้วก็พยายามทำทุกๆข้อให้ได้ พยายามทำอยู่นะคะ ยังไม่ได้เก่งถึงขั้นที่ว่า ไม่อะไรเลย ทุกวันนี้ก็ยังต้องปฏิบัติ ต้องนั่งสมาธิ ต้องนั่งกรรมฐาน มโนมยิทธิใช้ทุกครั้งในการดูดวง ในการตรวจดวงชะตานะคะ แล้วก็การไล่คุณไสยอาถรรพ์ต่างๆ ที่พี่รุ่งช่วยเหลือน้องๆ มีหลายๆท่านที่เข้ามาให้ช่วยเหลือ ซึ่งพี่รุ่งเองบอกเลยว่าไม่ได้ใช้กำลังของตัวเอง ครูบาอาจารย์ช่วยทุกครั้งนะคะ โดยเฉพาะท่านปู่ท่านย่ากำชับเรื่องเหล่านี้มาก ช่วยเป็นกรณีพิเศษในเรื่องของการ จะอาราธนายังไงหรือจะใช้บทไหนในการช่วยเหลือคนแต่ละคนที่โดนมา หลากหลายรูปแบบ แล้วก็จะให้เขาป้องกันด้วยวิธีไหน อันนี้ นอกเหนือจากหลวงพ่อท่านแม่แล้วก็มีท่านปู่ท่านย่าที่เป็นหลักที่คอยส่งเคราะห์เมตตาทางด้านนี้นะคะ แต่ทุกๆครั้งที่เวลาอาราธนาขอบารมีพี่รุ่งจะขอบารมีสมเด็จองค์ปฐมเป็นต้นมาและทุกๆพระองค์จนถึงพระปัจเจกพระพุทธเจ้านะคะ เราจะไม่ลืมครูบาอาจารย์หลักเลย แล้วก็อยากให้น้องๆที่ คิดว่า บังเอิญ ไปบูชาพระปลอมมาแล้วจะแก้ไขยังไงด้วยความเสียดาย อันนี้พี่รุ่งเห็นใจค่ะ พี่รุ่งเข้าใจ ก็อาจจะขอบารมีของพ่อช่วย แต่อย่าทำบ่อยนะคะ ก็ ขอบารมีท่านว่าลูกมีความศรัทธา ก็ขอให้ท่านเมตตาสงเคราะห์ให้บุญบารมีของพ่อช่วยโอบอุ้ม แล้วก็ทุกครั้งที่ลูกอาราธนาระลึกถึงพระที่ใส่ที่หลวงพ่อสร้าง แต่จริงๆอันนั้นน่ะที่คุณบูชามาหลวงพ่อไม่ได้สร้าง แต่ว่าถ้ากำลังเราไม่ถึงจริงๆ แนะนำว่าให้บูชารุ่นไหนก็ได้ที่อยู่ในวัดนะคะ วันนี้พี่รุ่งก็จะไปแวะที่ตึกรับแขก เพราะว่ามีน้องๆต่างประเทศฝากให้พี่รุ่งบูชาวัตถุมงคล แล้วก็ เหมือนน้องกลับมากันหลายคนแล้วก็ฝากหิ้วกันไป อันนี้พี่รุ่งก็จะจัดสรรให้ตามคำเรียกร้องของหลายๆท่าน วันนี้พี่รุ่งกำลังเดินทางเข้ากรุงเทพนะคะ ไปช่วยแก้อาถรรพ์มนต์ดำ ไปล้างบ้านให้กับ ลูกศิษย์ของพ่อนี่แหละ คนที่โดนอาถรรพ์คุณไสยโดนทั้งครอบครัวเกือบแตกแยกแล้ว แต่ด้วย ให้เขาอดทนค่ะ พี่รุ่งก็แนะนำและให้กำลังใจให้อดทน แล้วก็รอให้แก้ อาจจะมีโอกาสหาย แล้วก็ให้ครอบครัวกลับมามีความสุขเหมือนเดิมนะคะ วันนี้พี่รุ่งมาฝากแค่นี้ค่ะ มานั่งเล่าให้ฟังว่า <laughs> น้องถามว่าเข้าเฝ้าหลวงพ่อบ่อยไหม พี่รุ่งบอกตามตรงว่าทุกวันและบางวันหลายครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ